ทำไมนะครับ ว่า ทำไมถึงใช้ น้ำใบย่านางมาแกงใส่หน่อไม้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พบกับผมนะครับหนุ่มโรงงานวิถีไทบ้านนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมา พูดถึงนะครับ เราก็จะมาพูดถึงว่าทำไม สมัย ปู่ย่าตายายของเรานะครับทำไมเวลาเขา ทำหน่อไม้แกงหน่อไม้เขาถึงใส่ใบยานางนะครับ ก็ เพราะอะไรนะครับ ทั้งที่ น้ำ อย่างอื่นก็มีเยอะแยะไปนะครับ ไม่ว่าจะน้ำเป็นน้ำใบเตยซึ่งก็หอมนะครับ ซึ่งเป็น เอามาใส่ใบยานางทำไมเขาไม่นิยมทำไมต้องเป็นใบ น้ำใบยานางนะครับ โอเคครับ เราอันดับแรกนะครับ เราก็จะมาพูดถึงว่า หน่อไม้นะครับว่า หน่อไม้ ไม่ว่าจะเป็นหน่อไม้ป่า หรือว่าหน่อไม้เลี้ยง หรือว่า หน่อไม้ขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ ที่เป็นที่นิยม เอามาทำอาหารกันนะครับ โดยเฉพาะแถวทาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หรือว่าภาคอีสานครับเขาก็นิยมกัน เอามา ทำกับข้าวกับปลากินครับ แล้วก็จะมีอย่างหนึ่งที่เป็นของคู่กันตลอดก็คือน้ำใบย่านางนะครับ ก็คือพวกแกงเปิดนะครับ เป็นต้นนะครับ หลังจากที่เราศึกษาค้นคว้าหาข้อมูลครับ ทั้งในหนังสือนะครับ หรือว่าทั้งจะเป็นระบบอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็ จะทราบ คุณสมบัติของหน่อไม้นะครับ ว่าจะมี ฤทธิ์เป็นเขาเรียกว่าเป็น ได้นะครับ หรือว่ามีความร้อนในตัวครับ สังเกตนะครับท่านผู้ชม ถ้าเรากินส้มตำกับ หน่อไม้ที่ต้มนะครับ เราจะรู้สึกว่า ส้มตำก็เผ็ดอยู่แล้ว เรามากินกับ หน่อไม้ต้มก็จะเผ็ดขึ้นไปอีกนะครับ อันนั้นแหละครับคือ หน่อไม้ซึ่งจะมี สารอย่างหนึ่งนะครับ ที่แฝงอยู่ในตัวเขานะครับ สารตัวนั้นก็คือพิษตัวนั้นคือไซยาไนด์นะครับไซยาไนด์ สารพิษตัวนี้อันตรายครับ แม้กระทั่งสงครามโลกเขายังนำมาใช้ในกระบวนการ เป็นอาวุธนะครับ ในการ ทำลายคู่ต่อสู้นะครับ สารไซยาไนด์ตัวนี้นะครับ มีฤทธิ์ก็คือเขาจะไปเกาะ ธาตุเหล็ก ในเม็ดเลือดแดงนะครับ ทำให้การลำเลียง ออกซิเจน ที่ สารไซยาไนด์ตัวนี้ครับ เขาจะไปเกาะ ธาตุเหล็กนะครับ ซึ่งอยู่ในเม็ดเลือดแดงนะครับ ที่อยู่ในเส้นเลือดแดงเราเนี่ยแหละครับ แล้วก็ จะนำพาพวก ออกซิเจนครับ ไปเลี้ยง บริเวณต่างๆของร่างกายนะครับ ทำให้ ออกซิเจนไปเลี้ยงสมองไม่ได้นะครับทำให้สมองเราขาดออกซิเจน บางคนถึงอาจจะเสียชีวิตได้นะครับ แล้วก็ประการต่อมานะครับ หน่อไม้นะครับเขาจะมี กรดชนิดหนึ่งครับที่ อยู่ในหน่อไม้ค่อนข้างสูงก็คือกรดยูริกนะครับยูริกตัวนี้มันคืออะไรครับยูริกตัวนี้ ก็เขาเรียกว่ากรดยูริกตัวนี้ก็คือถ้ามีปริมาณที่เกิน7นะครับ คนคนนั้นเขาจะเป็น เขาเรียกว่าโรคเกาต์นะครับโรคเกาต์ก็คือโรคที่ปวดตามข้อนะครับทั้งหลายนะครับ เช่นปวดข้อตามนิ้วเท้า ตาม ข้อต่อนะครับ อันนี้ครับสำหรับ ถ้าใครที่ เป็นโรคเกาต์นะครับ พยายามนะครับ อย่ารับประทานหน่อไม้นะครับเพราะจะทำให้ท่านปวดนะครับ โอเคครับ แล้วก็ หลังจากที่เราพูดถึง หรือว่าคุณสมบัติของหน่อไม้ไปแล้วนะครับ เราก็จะ มาพูดถึงสรรพคุณของ คู่กรณีนะครับ นั่นก็คือใบย่านางนะครับ เดี๋ยวเราไปดูใบย่านางทางโน้นนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เรารู้จักหน่อไม้เสร็จแล้วเราก็มารู้จัก พืชที่ใช้สำหรับ ปรุงอาหารคู่กันนะก็คือใบย่านางนะครับ หรือว่าน้ำใบย่านางนะครับ ใบย่านางนี่จะเป็นพืชตระกูลเถานะครับ มีสรรพคุณทั้งทางยาและทางอาหารนะครับ แล้วก็มีพวกวิตามินบี มีแคลเซียม มีธาตุเหล็กค่อนข้างจะสูงนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจะมี สารเบต้าแคโรทีนครับ ซึ่งสามารถ สารตัวนี้คือสามารถที่จะ ยับยั้งของการเกิดเซลล์มะเร็งนะครับ ก็คือพวกเนื้อร้ายทั้งหลายนะครับ ใบย่านางนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็มีคุณสมบัติทางยาก็คือนะครับ ก็คือถอนพิษไข้นะครับ หรือว่าแก้พิษ แก้เบื่อ แก้เมานะครับ ส่วนมากเขาจะนิยมใช้น้ำใบย่านางไปสกัดนะครับ เพื่อจะทำเป็นน้ำใบย่านางสมุนเป็นน้ำสมุนไพรก็ได้นะครับ ยาเป็นยาเย็นนะครับก็คือ มี คลอโรฟิลล์ค่อนข้างสูงครับเพราะว่าเป็นผักเป็นใบสีเขียวชนิดหนึ่งครับสูงมากครับแล้วก็จะมี อีกอย่างหนึ่งก็คือ ที่ผมอันนี้ผมความคิดผมนะครับก็คือ เมื่อใบย่านางนะครับ เป็นยาเย็นนะครับ ควรที่จะคู่กับหน่อไม้ที่เป็น ไส้พิษร้อนครับก็คือการหักล้างกันครับระหว่างร้อนกับเย็นครับทำให้เขาสมดุลกันนะครับ แล้วก็ ใบย่านางอีกตัวหนึ่งก็จะมีสารเบต้าแคโรทีนครับ ตัวนี้จะเป็นตัวไปยับยั้งการเกิดอนุมูลอิสระภายในร่างกายของเรานะครับทำให้เกิดการชะลอนะครับความแก่ในตัวแล้วก็ชะลอการเกิดเซลล์มะเร็งภายในร่างกายได้นะครับ โอเคครับ ถ้าเรา รู้จักทั้ง ใบยะนางแล้วก็ หน่อไม้เสร็จแล้วนะเราก็จะไปสรุปว่าทำไมเขาถึง นำใบยะนางมาแกงใส่ หน่อไม้นะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปนั่งสรุปกันเลยครับโอเคครับเราก็จะมาสรุปนะครับว่าเหตุผลทำไม ปู่ย่าตายายของเรานะจึงนิยมว่าเวลาทำการแกงหน่อไม้ครับหรือว่าทำต้มหน่อไม้เขาถึงนำ น้ำใบย่านางมาใส่ครับเหตุผลข้อที่หนึ่งนะครับ ในหน่อไม้จะมี สารไซยาไนด์นะครับ ที่เป็นพิษนะครับ กับคนที่กินเข้าไปนะครับ ถ้าไม่ทำการ ไม่ปรุงหน่อไม้สุกก่อนครับ อาจจะเกิดอันตรายถึงชีวิตได้นะครับเพราะว่าไซยาไนด์ก็อย่างที่บอกไปแล้วครับคือมี เป็นสารพิษที่ ถ้าเขามีปริมาณที่เข้มข้นแล้วเขาก็จะไปเกาะในธาตุเหล็กในเม็ดเลือดครับ ทำให้การลำเลียงออกซิเจนไปเลี้ยงสมองไม่ได้นะครับทำให้ เสียชีวิตได้นะครับ ประการที่สองก็คือ หน่อไม้ซึ่ง มีสมบัติความเป็นร้อนนะครับคือร้อนคือเผ็ดในตัวเขานะครับ
ส่วนใบย่านาง ซึ่ง
เป็นยาเย็นนะครับซึ่งมีคลอโรฟิลล์ค่อนข้างสูงครับก็จะไปหักล้างกันนะครับประการสุดท้ายนะครับการที่3เราก็จะสรุปมาประมาณ3ข้อนะครับก็คือ หน่อไม้เขาจะมี กรดยูริกค่อนข้างสูงนะครับ ซึ่งกินผักนี่ใครที่เป็นโรคเกาต์นะครับ กินหน่อไม้เข้าไปนะรู้สึกก็ปวดทันทีเลยนะครับ โรคเกาต์ก็จะเป็นโรคปวดตามข้อตาม ข้อต่อทั้งหลายนะครับก็จะเกิด อาการปวดนะครับถ้ารับประทานพวกหน่อไม้เข้าไปนะครับ แล้วก็ ส่วนใบย่านางครับเขาจะมีเขาเรียกว่า เป็นยาเย็นนะครับมีสารพวก เขาเรียกว่าคลอโรฟิลล์นะครับ จะช่วยไปหักล้างนะก็คือจะไปเจือจางครับ กรดยูริกตัวนี้ภายในหน่อไม้ครับทำให้ เขาถึงนำมาปรุงนะครับนำมาปรุงคู่กันนะครับ เพื่อจะเป็น คู่กันนะครับ คือคู่กันก็คือเป็น สามารถที่จะรับประทานหน่อไม้โดย ไม่เป็นอันตรายได้นะครับ ก็คือการไปหักล้างซึ่งกันและกันนะครับ อันนี้คือเหตุผลที่ทำไมเขาถึงนำใบย่านาง นำน้ำใบย่านางนะครับ มา ผสมกับ หน่อไม้เวลาเขาต้มเขาแกงครับคนโบราณครับก็คือภูมิปัญญาของคนโบราณเขาจะรู้นะครับเขาจะรู้โดยสัญชาตญาณก็คืออาจจะมีประสบการณ์เจอมาบ้างครับ แล้วก็ จะเกิดจากภูมิปัญญาของคนเฒ่าคนแก่เขา สืบทอดให้กับพวกเรานะครับ อันนี้ก็คือ เราสรุปมาประมาณ3ข้อนะครับ ท่านผู้ชมท่านไหนที่รู้ข้อมูลลึกกว่านี้ก็ แนะนำมาทาง ด้านล่างคลิปนะครับ ว่า มีข้อมูลอะไรลึกๆ หรือว่ามีคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์มาได้ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ หนุ่มโรงงานวิถีไทบ้านก็ ขอ จบเพียงแค่นี้ ท่านผู้ชมท่านไหนนะครับ คิดว่าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทีมงานหนุ่มโรงงานวิถีไทบ้านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ